ผมนายสำราญเศรษฐิวัฒน์ เกิดอุบัติเหตุจักรยาน หกล้มเมื่อวันที่ 18 สิงหา พ.ศ. 2562 ขณะนี้ได้ทำการรักษาอยู่ที่บางมด และได้ออกจาก การรักษาบางมด เวลานี้ผมต้องการที่จะทำเรื่อง เบิกไอ้ทุพพลภาพ เวลานี้ผมป่วยติดเตียงไม่สามารถเดินได้ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ สภาพมือไม้กระดิกไม่ได้เดินไม่ได้มาตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุจนถึงวันนี้3 ปีกว่าแล้ว ผมมีความประสงค์ที่จะทำเรื่องขอ เข้าผู้ป่วยทุพพลภาพ ขอบคุณครับ